เอาตัวเหรือปอ
ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึง อุทยานประวัติศาสตร์ กำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชม ภายในของอุทยานนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ กำแพงเพชรนะครับ ก็จะมีเป็นวัดๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะครับ วัดอาวาสใหญ่
ไปเดียว
ก็จะมี บัตร เข้าชมนะครับ ค่าบัตรเข้าชมก็ ผู้ใหญ่ห้าสิบบาทนะครับ เด็ก ยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อุทยาน ของแต่ละจังหวัด จะแตกต่างหรือคล้ายๆกัน บ้างหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นเมืองหน้าด่านนะครับ กำแพงเพชร เขาก็จะจัด ทางเดินแบบนี้นะครับ ให้เดินเข้าไปนะครับ ชมเป็นวัดเป็นวัดนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมี แนะนำให้นะครับ นี่แบบนี้นะครับผม บ่อสามแสน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอ้ นี่นะครับ ถ้าได้บ่อ น้ำบ่อมาล้างหน้าคงจะดีนะครับ นี่เราจะให้ดูนะครับ อ่า สีเป็นสีเขียวมรกตเลยนะครับผม อ่า รอบข้างก็จะเป็น อ่า รอบๆก็จะก่อเป็นศิลาแรงนะครับ เป็นหินศิลาแรงทั้งหมดนะครับ ในบ่อก็เป็นน้ำสีเขียวเลยนะครับผม โอ้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ
อันนี้สิ แมวก็ โอ้ พยายาม พยายาม
ครับผม
ที่เป็นที่มันอยู่ไหน
เดี๋ยวปอปาไป
เดี๋ยวติ๊บมัน มันติดตัวเนี่ย มันติดขึ้นก่อน ที่เขาเขาขึ้นได้ดิ ปั๊มเห็นในคลิปอะเขาขึ้นได้ เห็นในคลิปมองไม่ต้องไม่ที่สามารถขึ้นได้อะ อยู่บนในเนี่ย วิตุปุ่นหาบน